พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกรรม ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมาย ความอึดอัดมันฟ้องใจ ไม่มีทางเป็นอย่างเดิม ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้ เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ ฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ทรมาน ขอบใจเธอที่ทนกันมา อุตส่าห์รอนแรมกับฉันตั้งไกล ฉันมันมีแค่หัวใจทำให้เธอได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร ไม่มีใครมองเธอไม่ดี ฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้ดีไม่พอ ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้ เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว ว่ารักมันทำให้เธอหนักใจ ฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องรำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดาย เพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มกันพอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ ฝืนไปมั ก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน จบ